พี่น้อง หนูพ้อหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้โห
พี่น้องครับ
หนึ่ง สอง ป๊าด เบิ่งจ้ะ
หน่อครับ
เป็นแถวกันพี่น้อง
ขึ้นไปสูง
มาอยู่เทิงก็มีแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
เก็บเลย เก็บเก็บใส่ตรงนี้
โอ้ พี่น้อง สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาพ้อกับบ่าวสาวไทเลยนะจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งโคกแถวบ้านนะจ้ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดผึ้งนะจ้ะพี่น้อง
ไปลกกา
เห็ดผึ้งข้าว แต่ว่ามื้อนี้ว่าอีไปลกกานะจ๊ะ เมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดขมมานะจ๊ะ ว่าอีมาเบิ่งเห็ดผึ้งอันแถวบ้านนะจ๊ะพี่น้อง อันโคกแถวบ้านจ้ะ แล้วก็อีไปแกงเที่ยงนะจ๊ะ แต่ว่าอีบ่หลายจ้ะพี่น้องจ้ะ เมื่อแล้วอีบ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะพี่น้อง ก็เลย มันฮักอยากมีให้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง ก็เลยอีถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดผึ้งข้าวจ้ะ จ้ะ หลายดอกอยู่นะจ๊ะ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ
เอามาบ่โดนครับพี่น้อง ตอนแรกว่าอีบ่ถ่ายครับ ว่าอีไปลกกา
ลกกาเนาะ
เห็นเห็ดก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง พี่น้องครับ
มีบ่ เคลียร์เบิ่งดู
อีกเดือนหนึ่งเห็น อีกเดือนหนึ่ง บ่ได้แกงอยู่ดีครับพี่น้อง ไปให้แม่แกงกินซ่วยครับ
ไปเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะพี่น้อง อ้ายพ้อไว้นะจ๊ะ พ้อจุ่มนี้ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะ
บ่หลายปานใดดอกครับพี่น้อง ถึงเฮามาหาฟ้าวๆ ครับ ก็มีของให้เก็บครับพี่น้อง บ่ได้ไปไกลครับ โคกแถวบ้านครับ
พอท้องน้อย
เอาใส่ไปเรียบ ไปเสียห้าแค่นี้ครับพี่น้อง
น่าจะเป็นเห็ดออกจะขมๆ หน่อยหนึ่งเนาะ แต่เอาไปแกงใส่กันนะจ๊ะพี่น้อง ลองเอาไปแกงซิมเบิ่งนะจ้ะ เอาไปให้แม่เบิ่งก่อน
เจ้าให้เลยแจ้งเลย แจ้งเลย เห็ดขมหรือเห็ดผึ้งหวาน
ดอกไม้ บ่ขมเลยอ้าย
นี่
บ่ขมปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง แต่เฮาอันนั้นน่าจะต้มน้ำหนึ่งก็แกงได้จ้ะ
อันนี้คือเห็ดผึ้งเข้าดงนะ
เนาะ
ขมนิดหน่อย แกงกินช่วยแซ่บคือเขาครับ เห็ดผึ้ง แต่ว่าเห็ดขมอยู่ขาก็บ่แม่นนี่ครับ
คล้ายๆ เห็ดผึ้งเข้าดงหั่นล่ะ เห็ดผึ้งเข้าดงน่าจะอันมีรสชาติขมหน่อยหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง เฮาเคยเก็บไปซิมนะจ๊ะ แต่ก็กินได้นะจ๊ะ เห็ดผึ้งหกชนิดกินได้นะจ๊ะ แล้วก็อีกรสชาติขมแด่หวานแด่จ้ะพี่น้องจ้ะ
แกงกินยามมื้อสวยสดฮ้อนๆ แฮ่งแซ่บครับพี่น้องครับ งามเลย ได้แล้ว
จ้ะพี่น้อง อีได้แกงแล้วเนาะจ้า จ้ะ ได้แล้วจ้า ไปต่อจ้า พอแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งยังไง เห็ดผึ้งแดงจ้ะ
ผึ้งแดง เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ มาจ้ะ ได้แล้ว
จ้า อย่าเห็ดหลุดมือนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ
ใบไม้มันดึง ติดใบไม้ ดีเลยกินแกงเห็ดผึ้งครับพี่น้อง
จ้ะ งามงามจ้ะพี่น้องจ้ะ
ได้แกงแล้วครับพี่น้องครับ กะต่าก็บ่ได้มาครับพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจมาครับ
ไปต่อจ้าพี่น้อง พี่น้อง หนูพ้อหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง หนูพ้อ
พี่น้องครับ
หนึ่ง สอง ปาด เบิ่งจ้ะ
หนองครับ
เป็นแถวกันพี่น้อง
โอ้ ขึ้นไปถึง
มาอยู่ถึงก็มีนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ
เก็บไปตรงนี้
โอ้ พี่น้อง พอดีจะแกงเที่ยงแล้วจ้ะพี่น้อง
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเข้าน้อยติ
เห็ดผึ้งเข้าที่เฮาได้เมื่อกี้นะจ๊ะพี่น้องจ้ะ หม่องนี้มันเป็นแบบร่องน้ำเนาะ ก็เลยขายาวจ้ะ
ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง กำลังแกง
อยู่ถึงก็หลายพี่น้อง ส่องไปนะหลายจ้ะ
กำลังแกงแซ่บครับ อ้าว มานแล้วครับพี่น้องครับ
บอกแม่ไว้เนาะ อันเดียวเก็บนี่แล้วเลย โทรบอกแม่ไว้จ้ะพี่น้อง อย่าฟ้าวกินข้าวเที่ยงจ้ะ
แกงเห็ดกินสวยครับพี่น้อง เราไปลกกาครับพี่น้อง ฮอดฤดูดำนาแล้วครับ
แต่ข้อขัวเอาฟังนั้นก่อน
เดี๋ยว
อ๋อ อยู่ขัว
เดี๋ยว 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 หมู่นี้หมู่ใหญ่ครับพี่น้อง อีกไกลครับ
นี่ดอกหนึ่ง
เด้
นี่
นี่
โอ้ อยู่ข้างในมันก็มี
ว้า
เอาพี่ก่อนก็ได้
เอาเลย
เอาพุ่นก่อน พุ่นก่อนก็ได้
นี่แหละ
ดอกหนึ่งอะ โอ้ บ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง
เอามา เอาขึ้นไป เราจะมาเลาะเคลียร์เบิ่ง
ขายาวๆ นะจ๊ะ โอ้ เพิ่นก็มาอยู่เนาะ
เสียงคนมา
พี่น้อง พอหมู่เห็ดแล้วเก็บเลย เสียงคนมา เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน อู้แฮงโพด <laughs> ไม่ใช่อู้แฮงโพดนะจ๊ะ เพิ่นไปแล้วนะจ๊ะ
เพิ่นเอามาเคลียร์ หอยเพิ่นเคลียร์ครับพี่น้อง เดินหนึ่งไงเลย
มาเก็บตัดขาให้ตัดขานะจ๊ะ เป็นไปได้หลายกันนะจ๊ะ
เอามานี่ก็เที่ยงแล้วนะครับ ยอดกดแล้ว ยอดกดแล้วก็เที่ยงพอดีพี่น้อง เก็บเที่ยงครับ เลยมาแวะเบิ่งเห็ด
ได้ดอกน้อยกว่า ปาด
เดี๋ยว
ฝนบ่ตกก็เหี่ยวเนาะ
มันเป็นเห็ดผึ้งสีน้อย น้อยเล็กเหี่ยว
โอ้ จีน้อยก็มี
อ๋อ แต่อร่อย
แต่เหี่ยว
หมู่นี้หมู่ใหญ่ครับเนาะ เอาดีกว่า
นี่อายอยู่ข้างอายนี่
ไม่ให้เลยครับ
นี่เดี๋ยวลองดู
ลูกตัวเสียมันจริง
สองดอกใหญ่
สามเหรอ
ยังไม่เห็น ไม่พี่น้องยังเห็นมันแต่แดดส่อง ข้างหลังนี่ดอกหนึ่ง
ครับพี่น้อง ดอกนี้ นี่มันใช่ไหม
อ้า เหี่ยวก็เอาเลยบ่ได้จ้ะ อู้ เหี่ยวคักเนาะ ไปเบิ่งกะต่าเฮาจ้ะพี่น้องจ้ะ
กะต่าเลย
เห็นหุ่งเฮาแล้วจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ หลายแล้วจ้ะพี่น้อง โห เก่งนะจ้ะ ไอ้อีกอะ
เอาเฮ็ดอันดอกก็คือได้ถ่ายรูปก่อน
อ๋อ ได้ถ่าย ครับ เก็บไปเรื่อยๆ เลยค่ะ
ได้อีก
นี่
ดอก
นี่สองดอกนี่
โอ้ คือแซ่บครับพี่น้อง คือไก่แม่ก็พอแล้วครับ แกงกินสวยครับพี่น้อง
สองดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ ขาบักใหญ่นะจ๊ะ โอ้ แล้วแต่บ่องดินอุดมสมบูรณ์บ่อุดมนะจ๊ะพี่น้อง เมื่อกี้นี่อาจจะแบบน้ำลงก็เลยขายาวนะจ๊ะ ก่อนกลับนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ พาไปลกกาจ้ะพี่น้อง
กาจีน
เป็นจีเนาะ
ขึ้นมา
กินได้อยู่หรอก
ได้อยู่ ยังกินได้ แต่บ่รู้ชื่อ
แล้วเห็นแบบนี้แต่ละอย่างเลย นี่ค่ะ ได้
เสียดายห้าครับพี่น้อง
เฮามีเวียกอยู่เนาะจ้ะ เอ้า แต่เบิ่งดอกนี่คือเห็ดขมเลยเนาะ
บ่ขม เห็ดสิ
ฮะ นี่ค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะพี่น้อง จ้ะ ผลงานของเราจ้า
หาแป๊บเดียวครับพี่น้อง
หาแป๊บเดียว เสียดายมีเวลาเนาะจ้ะ มีเวียกหลายเนาะจ้ะพี่น้อง จ้า เดี๋ยวไปลกกาจ้ะพี่น้อง ได้ถ่ายบรรยากาศตอนลกกาให้เบิ่งแวบๆ เนาะจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้า
โอ้ ได้แกงใหญ่อยู่ครับ
<laughs>
หาแป๊บเดียวครับพี่น้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สิลอยหาเห็ดนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ หม่องที่หนูฮู้จักที่เคยออกเห็ดผึ้งออกหลายๆ เนาะจ้ะพี่น้อง ก็บ่ได้ไปเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ แบบบ่มีเวลาไปจ้ะ อยากไปสำรวจเบิ่งนะจ๊ะ แม่นออกเบิดแล้วติเนาะ ได้ หมาน้อยก็นอนท่านะจ๊ะ มาเพิ่นเคลียร์จ้ะ โอ้ย หอยบักโซเคลียร์ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า ไปเบิ่งกาข้าวนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ
โชค พ่อบักโชคเล็ง มาเร็ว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  มา มา เออ